บีม-กวีคิดถึงบิ๊ก D2B อวยพรวันเกิดน้องรัก ยังมีคนเรียกพี่เป็นชื่อเองอยู่เลย บีม-กวีส่งข้อความถึงบิ๊ก D2B น้องรักที่จากไปในโอกาสวันคล้ายวันเกิด เล่าชีวิตช่วงนี้ทุกคนยังคิดถึง ขอให้น้องมีความสุขมากๆ ยังคงอยู่ในความคิดถึงของครอบครัว เพื่อนพ้อง และแฟนๆเสมอ แม้จะจากไปกว่า 14 ปีแล้วสำหรับบิ๊ก ปานวัฒน์ กิตติกรเจริญ หรือบิ๊ก D2B นักร้องหนุ่มที่รักของหลายๆคน และล่าสุดในวันคล้ายวันเกิดของบิ๊กวันที่ 2 ธันวาคมที่ผ่านมา นอกจากแฟนๆที่พากันระลึกถึงแล้ว พี่ชายร่วมวง D2B อย่างบีม-กวี ก็ได้ส่งข้อความถึงน้องรักที่จากไปด้วย โดยบีมได้โพสต์ภาพบิ๊กลงในอินสตาแกรม @บีมกวี พร้อมด้วยข้อความว่าสุขสันต์วันเกิดนะบิ๊ก ยังคิดถึงเหมือนเดิม ปีนี้ผ่านไปเร็วมากเหมือนกระพริบตาจริงๆ อาจเป็นเพราะว่าทุกคนถูกบังคับให้อยู่บ้าน ไม่รู้บนนั้นมีโรคระบาดไหมนะ ฮ่าฮ่าฮ่าไม่น่าจะมีหรอกเนอะ ตอนนี้พี่เล่นหนังกับแดนอยู่ สนุกดีนะ ไว้เสร็จแล้วจะเอาไปให้ดู แล้วก็ตอนแรกเขาทำท่าจะมีคอนเสิร์ต 20 ปี D2B ด้วยนะ แต่ก็อย่างที่รู้ตอนนี้เราไม่ควรรวมตัวกันเยอะ ฮ่าฮ่าให้ทุกคนเป็น sniper ไปละดีแล้ว รักห่างๆไกลๆ ฮ่าฮ่าแต่พี่เชื่อว่าทุกคนยังคิดถึงนะ ยังคิดถึงเองด้วย ยังมีคนเรียกพี่เป็นชื่อเองอยู่เลยบางที หลานโตไวขึ้นเยอะมาก วิ่งไล่ไม่ทันเลยช่วงนี้ อาจเป็นเพราะว่าพี่ก็จุดๆๆละไว้ในฐานที่เข้าใจ ฮ่าฮ่าปีนี้เขาไม่ได้มีการรวมตัวกันที่วัดนะ แต่งานทำบุญเป็นกลุ่มเล็กๆ เดี๋ยวแวะไป แล้วเจอกันน้อง มีความสุขมากๆในวันเกิดน้อง กลางแฟนๆที่เข้ามาร่วมส่งข้อความ ส่งความคิดถึงถึงบิ๊กกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณภาพบีม-กวี บิ๊ก D2B ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ